มารีวิวเครื่องยิงตะปูคอนกรีตไร้สายนะครับของ EMTOP ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ มีแบตเตอรี่ขนาด สี่ แอมป์ ยี่สิบ โวลต์มาให้สองก้อนนะครับนะมีอุปกรณ์เปลี่ยนหัว สามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลยนะครับสำหรับหน้างานต่างๆนะครับ ก็จะเป็นลูกตะปูนะครับ ลูกตะปูเนี่ยมีมาให้หนึ่งกล่อง เป็นลูกตะปูขนาดความยาว ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ สองเซนกว่านะครับนี่ การใช้งานก็ใส่ลูกลูกตะปูลงไปได้เลยนะครับ แพ็คหนึ่งเขาจะมีสิบตัว สามารถใส่ได้ถึงเนี่ยสามแพ็ค แล้วก็กดตัวนี้ลงไปปุ๊บเท่านี้เอง อืม เสียบแบตเตอรี่นะครับ เปิดเครื่องเนี่ยสามารถที่จะกดตัวเครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ผมเปลี่ยนเป็นแบบตัวยิงก้ามปูแล้วนะ ขนาดสามหุ่นนะครับ สามารถที่จะสวมเข้าไปได้เลย
กดได้เลย
แน่นตึ๊บ มาดูเสาเหล็กนะครับ อันนี้เป็นเหล็กหนาประมาณ สามจุดสอง มิลเลยนะ นะครับ ผมจะยิงก้ามปูยึดตรงกลางๆแบบนี้นะครับ กดยิง โอ้ แน่นนะครับ ได้สบายเลยนะครับ แต่ต้องบอกเสียงจะดังนิดนึงนะ ยิงกับโค้งเหล็กนะครับ แต่ยิงเข้านะ ทีเดียว เนี่ยตะปูแบบ แนบสนิทเลยนะ ทุกรูเลยนะครับ แน่นเลยนะ อันนี้เหล็ก สามจุดสอง มิลนะครับ ถือว่ายิงได้โอเคเลย รวดเร็วทันใจนะครับสำหรับตัว เครื่องยิงตะปูไร้สายนะครับ ของ EMTOP ตัวนี้นะ